คะ ใครสนใจก็จิ้มลิงก์สอนวิธีทำยังไงให้คุณดึงดูดคนที่คุณต้องการอ่ะ เข้ามาได้ อันเนี้ยสำคัญทำยังไงถึงจะดึงดูดคนที่เข้ามาได้เลจูบอกเลย พอเลจูเขียน master list และทำตัวเองให้ว่างเปล่า คือมันก็เจอเยอะ เจอหลายคนแล้วก็ แต่บางทีอันเลจูขี้ชอบขัดใจอันคุณรู้ไหม คือบางทีแบบ คือเพื่อนบอกว่า เธอเรื่องเยอะมากจนรุ่นพี่หลายคน จนรุ่นพี่อะแซว รุ่นพี่แซว นี่ถ้าหาแบบนี้นี่เธอไม่มีแฟนแน่เลยเลยเนี่ย คือมาตรฐาน LadyJu เยอะเลยถือว่าไม่สนใจฉันมีความสุข เพราะตอนนี้ก็มีความสุข แล้วคนที่จะเข้ามามันก็ต้องทำให้ฉันมีความสุขไหมแต่ระหว่างนี้ฉันโสดอยู่ก็วันนี้ถ้าฉันจะไปกินข้าวดูหนังกับใครก็ได้ ใช่ไหมคะ ฉันจะไปเที่ยวที่ไหนกับใครก็ได้ใช่ไหมคะ แต่เลจูจะไม่ต้องออกเงินถูกไหมเลจูจะไม่ต้องออกเงินเราเป็นผู้หญิง นะคะ ต่อให้เราหาเงินได้ด้วยตัวเอง แต่เราจะไม่ออกเงินเพื่อผู้ชายค่ะเพื่อนๆ เราอาจจะมีบ้างที่จะซื้อของขวัญเล็กๆ น้อยๆให้กับผู้ชาย แต่เราจะไม่ทุ่มเทค่ะ เงินเก็บไว้เติมความสวยของเรานะคะ เก็บไว้สร้างความฝันของเรานะคะ นี่ค่ะ คือสิ่งที่เราควรจะทำ บอกเลยนะคะ ว่าวันเนี้ย บอกเลยว่าวันเนี้ย คุณอะ จะต้องเป็นคนที่เลือกได้ และก็คุ้มค่า คุณจะต้องตีราคาให้ตัวเอง คุณตีราคาให้ตัวเองเท่าไหร่ในชีวิตนี้ คนอย่างคุณอะ คุณตีราคาให้ตัวเองเท่าไหร่ คนอย่างคุณ คุณตีราคาให้ตัวเองต่ำกว่า รถยนต์หนึ่งคันที่ขับในประเทศหรือเปล่า บางคนนะคะ กดตัวเองต่ำ เพื่ออะไร เพื่อที่จะไม่รู้เพื่ออะไร แล้วก็ทิ่มแทงหัวใจตัวเองเพื่ออะไรคะ ทิ่มแทงหัวใจตัวเองเลยจูถามทิ่มแทงหัวใจตัวเองเพื่ออะไร เพื่อจะได้เป็นแบบนั้น LadyJu บอกเลยนะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ นึกแต่สิ่งที่คุณอยากได้ สิ่งที่คุณต้องการเท่านั้น ถ้าอะไรที่ไม่ต้องการไม่ต้องไปคิดถึงมัน ไม่ต้องไปคิดถึงมัน ให้คิดถึงเฉพาะเรื่องที่ต้องการสิ่งที่อยากได้ผู้ชายที่ต้องการ แต่ต้องปล่อยวางสิ่งเหล่านั้น เดี๋ยวมันมาของมันเอง LadyJu ใช้กฎเนี่ย ดึงดูดรักที่ใช่อ่ะ ดึงดูดเพื่อนสนิทมาหนึ่งคนเป็น partner